Accident อ่ะต่อโอเคด้วย ต่อก็คือขนาดที่ทำไมขนาดมันต่างกันแล้วก็การใช้ที่ต่างกันเพราะว่า เวลาเราใช้เบอร์ที่ต่างกันเนี่ยเพราะการเราใช้เบอร์ที่ต่างกันเพราะว่าด้วยช่วงอายุ ขนาดตัวผู้เล่น ขนาดเท้าอะไรเงี้ยมันต่างกันก็คือเราก็ต้องใช้เบอร์ที่ต่างกันเพื่อความลื่นไหลในการเล่นแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรค กับผู้เล่นในแต่ละช่วงอายุอย่างเช่นจะให้เด็ก U8 U9 ไปเตะบอลเบอร์5น้ำหนักบอลเบอร์5มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะแบบ เด็กบางคนก็เท้ากระดูกยังไม่แข็งแรงเลยอย่างเงี้ยพอไปเตะไปอย่างเงี้ยอาการบาดเจ็บมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง ระหว่างลูกบอลที่เอาไปใช้ในแต่ละช่วงอายุนะครับ ถ้าอะไรอย่างอีกสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเอาให้เด็กเนี่ย ช่วงอายุ อ่ะ5 ขวบ5ถึง U5 U8 เนี่ยไปเตะบอลเบอร์4เบอร์4เบอร์5ขึ้นไปเนี่ย มันจะเกิดนั่นแหละมันก็จะเกิดการแบบ ความใหญ่ของลูกบอลอ่ะมันทำให้เกิดความลำบากในการฝึกซ้อม บางคนอาจจะเฮ้ยมันไม่ก็ลูกบอลเหมือนกันน่ะก็ฝึกไปเดี๋ยวมันก็โตมันก็เล่นได้เอง จริงๆอ่ะตามหลักพื้นฐานแล้วในเมืองนอกที่เขาฝึกกันมาเนี่ยเขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกตั้งแต่ลูกบอลลูกเล็กๆอ่ะเพื่อให้ลูกบอลเด็กให้ครองบอลกับลูกบอลที่พอเหมาะกับเท้าตัวเองไงอันนี้คือข้อสำคัญเพราะว่าผม อันนี้ก็จะฝากบอกพ่อแม่เด็กไว้แล้วกันแล้วว่าเวลาฝึก ลูกตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ประมาณ5 ขวบหรือถึง8 ขวบเนี่ยให้เด็กฝึกลูกบอลเบอร์1ถึงเบอร์3ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเตะบอลเบอร์5ลูกใหญ่ๆนะครับเพราะว่า มันประโยชน์ที่ได้มันจะน้อยกว่านะครับ จริงๆเพราะฉะนั้น เวลาฝึก กับเด็กตั้งแต่5 ขวบ5 ปีขึ้นไป5ถึง U5 ถึง U8 เนี่ย ก็ ให้ฝึกลูกเล็กๆไปก่อนเพื่อความคล่องตัวแล้วก็เด็กจะได้คุ้นเคยกับไซส์ที่ขนาดพอเหมาะพอดีกับเด็กคนนั้นมากกว่านะครับ ประมาณนี้ ก็หลักๆคือเลือกลูกบอลให้เหมาะสมกับ ที่ช่วงอายุที่เราเตะนั่นเองนะครับแต่แล้วคราวนี้เราก็จะมาดูว่าช่วงอายุไหนเหมาะกับบอลไซส์แบบไหนมากกว่านะครับ อันนี้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะข้ามไปถึงเรื่องการฝึกซ้อมของแต่ละอย่างเลยแต่ละอย่างแล้วกันเพราะว่าการฝึกซ้อมของแต่ละช่วงอายุมันก็จะมีความแตกต่างกันในการฝึกซ้อมความเข้มข้นในการฝึกซ้อมนะครับ มาคราวนี้มาที่เริ่มต้นแล้วกัน ก็คือ5 ขวบเนี่ยอย่างไซส์ที่อย่างที่ผมขึ้นมาเนี่ยก็คือ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4 เบอร์5เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วแต่มันก็จะมีความรายละเอียดที่แตกต่างกันไป อันนี้ผมยังไม่ได้แบ่งเกรดด้วยนะว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะอันนี้แบ่งตามเบอร์ไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีแบบว่าเบอร์3เนี่ยมันจะมีเบอร์3เบอร์4เนี่ยมันจะมีแยกน้ำหนักไปอีกว่า3ขีด2ขีด3ขีดไปอีกนะครับ อันนี้มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกคราวนี้ ลูกฟุตบอลสำหรับเด็กอายุ5ปีถึง8ปีเนี่ยก็สำหรับเด็ก5ขวบเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ เป็นลูกบอลเบอร์3เนี่ยเด็ก5ปีเนี่ยเตะได้เหมือนกันเหมาะก็คือมันจะเหมาะที่สุดแหละจริงๆก็จะไปฝึกเบอร์1แต่เบอร์1เนี่ย แนะนำว่า แบบ 3-4 ขวบเนี่ยก็ฝึกอาจจะฝึกเบอร์1เลี้ยงบอล กับ เป็นลูกเลียดอะลูกเลียดไปก่อนอะเล่นแบบลูกเลียดอย่าเพิ่งไปเดาะอะไรมากอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็แล้วแต่ skill ความสามารถของเด็กแต่ละคนเด็กบางคนพรสวรรค์เดาะได้ ตั้งแต่ 3-4 ขวบเลยก็มีนะอันนี้คือต้องดูศักยภาพของเด็กคนนั้นด้วยนะครับ แต่ที่เหมาะสำหรับก็คือบอลแต่5ขวบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะเหมาะกับเบอร์3มากที่สุดนะครับ ก็คือ ลูกบอลเบอร์3มันจะมีเส้นรอบวง ประมาณ20อันนี้เอารายละเอียดคือรายละเอียดแบบ ที่เขาบอกมาคือ 23-24 นิ้วนะครับแล้วก็น้ำหนัก ก็จะระหว่างอยู่ที่3ขีดถึง 3.2 ขีด ก็คือเอาถ้าพูดเป็นทางการคือ300ถึง320 กรัมประมาณนี้น้ำหนักจะไม่เกิน3ขีด 3.3 ขีดนะครับน้ำหนักที่จะใช้ในเด็ก U5 นะครับรุ่น ตึกฝึกเด็ก5ปีเนี่ยครับ ที่เอาไว้ฝึกซ้อมครับถ้าหนักมากกว่านี้ไปก็จะเกิดความลำบากในการฝึกซ้อมมันก็จะแบบ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปกล่าวขึ้นต้นนะครับ ส่วน แรงดัน แรงดันลมอัด ของบอลเบอร์3ที่จะใช้ฝึกกับเด็ก U5 เนี่ยก็ อยู่ที่ เต็มที่อ่ะไม่เกิน8 psi ไม่เกิน 8.5 psi ประมาณนี้ครับ ถ้าจะสูบลมในวัดเป็นค่า psi นะ แต่ถ้าไม่มีที่วัดก็ ไม่แข็งจนเกินไปแหละเอาพอแบบพอเด้งๆได้พออะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับไซส์เบอร์3เนี่ย ลูกบอลเบอร์3เนี่ย ก็จะใช้ได้ U5 U8 ขนาดเนี้ยก็จะใช้ เหมาะสำหรับแข่งขันใน U5 U8 นะครับ ที่ใช้กัน แล้วก็ขนาดสำหรับต่อมาก็คือ เดี๋ยว U8 มันจะมีแยกย่อยอีกนะเดี๋ยวจะมีแยกย่อยอีกมาคราวนี้มาถึง U8 บ้าง สำหรับลูกฟุตบอลเนี่ย U8 เนี่ย ก็จะเป็น ขนาดหลังจาก ขนาดที่เราใช้เบอร์3แล้วใช่ไหมแต่คราวนี้ มันก็จะมีอีกระดับหนึ่งก็คือ U8 ถึง U12 ขึ้นไปอีกก็คือก็จะใช้บอลเบอร์4ละ นะครับ ลูกบอลเบอร์4เนี่ย ก็ อย่างที่เกิดไปก็คือจะใช้ก็คือ8 U8 ถึง U12 ก็จะใช้บอลเบอร์4ทั้งในการแข่งขันแล้วการฝึกซ้อมครับ ก็คือ คนที่อายุ8ปีขึ้นไปหรือ9ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะ พัฒนาขึ้นมาให้ใช้บอลเบอร์4ละนะครับลูกบอลเบอร์4ก็ ถ้าเอารายละเอียดนะก็คือมันจะมีเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ 25-26 นิ้วนะครับก็คือวัดเส้นรอบวง 25-26 นิ้ว แต่จริงๆเวลาเราซื้อเราจะไม่ซีเรียสตรงจุดนี้อยู่แล้ว การเราให้ระวงนี้เพราะว่า sizing ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยถ้าผมที่แบบเคยไปลองมานะมันก็มันต่างกันไม่แค่ไม่กี่เซนอะแค่นั้นเองมันจะแบบรู้สึกเฮ้ยลูกนี้เล็กกว่าลูกนี้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยแต่จริงๆลูกบอลที่แบบ แบรนด์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น Mountain Adidas Nike นะครับมันก็จะ ไซส์มันก็จะแบบ เหลื่อมๆกันไม่เยอะนะครับอันนี้คือ ในลูกฟุตบอลเบอร์4นะครับ ถามว่าลูกฟุตบอลเบอร์4น้ำหนัก เอาเท่าไหร่ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ3ขีดครึ่งเกือบ4ขีดแต่ไม่เกิน4ขีดนะครับ3ขีดครึ่งแต่ไม่เกิน4ขีด น้ำหนักลูกฟุตบอลนะครับที่จะใช้ ของในการแข่งขันของ U8 ถึงอายุ U8 ถึง U12 นะครับไม่เกิน U12 เนี่ยใช้บอลเบอร์4แล้วก็แรงดันลมที่ใช้ มันจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 8.7 ประมาณนี้ครับ ก็คือ ลมมันจะแข็งขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแรงดันลมประมาณนี้ มีลดลงมาอีกนะแยกย่อยมาอีกก็คือ อายุ7ขวบ7ขวบ7ขวบยังไม่ถึง U8 นะ7ขวบเนี่ย เราก็จะใช้ลูกฟุตบอลเบอร์3ใช้ลูกฟุตบอลเบอร์3รายละเอียดของลูกฟุตบอลเบอร์3เนี่ยก็บอกไปแล้วก็คือว่า น้ำหนักเนี่ยมันก็จะไม่เกิน3ไม่เกิน 3.2 ขีดก็ประมาณ3ขีด ต้นๆอ่ะ3ขีด 3.1 3.2 ขีดประมาณนี้ ครับแล้วก็การแรงอัดแรงดันลมที่ใช้ก็คือประมาณ 8.5 นะครับที่ใช้ ของเบอร์7ขวบเนี่ยมันจะแข็งขึ้นมานิดนึงไม่เหมือน U5 ครับ เด็ก5ปี5ถึง6ปีเนี่ย5ถึง6ปีเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 8.5 แต่อันเนี้ยจะแข็งขึ้นมานิดนึงก็คือ 8.5 ถึง 8.7 8.8 นะครับสำหรับ เด็กอายุ7ขวบที่จะฝึกซ้อมด้วยลูกฟุตบอลเบอร์3นะครับ ย้ำนะ7ขวบเนี่ยใช้บอลเบอร์3ในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ลูกฟุตบอลสำหรับเด็กอายุ12ปี นะครับ เด็กอายุ12ปีใช้บอล เบอร์อะไรนะครับ12ปีเนี่ยใช้บอลเบอร์5ครับใช้บอลเบอร์5บอลเบอร์5ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ที่ใช้กันใน แบบเดียวกับผู้ใหญ่เลยนะครับ เหมือนกับที่ใช้ผู้แบบบอลในลีกกับผู้ใหญ่เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็มองว่าแรงดันลมเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า รายการแข่งเนี่ยมันเข้มข้นขนาดไหนนะครับถ้าแบบอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแรงดันลมแบบบอลแข็งๆเลยนะครับถ้าเอารายละเอียดจริงๆอะนะ คราวนี้ ในระหว่างไอU12ที่แข่งเนี่ยโอเคมันจะเป็นแบบรายการ Youth Cup แบบที่เราเห็นกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บุรีรัมย์เคยไปแข่งที่ ที่ไหนที่กาตาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อปี2ปีที่แล้วอ่ะนั่นแหละอันนั้นก็เข้าไปแข่งเขาก็ใช้บอลแบบ มาตรฐานเบอร์5อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แรงดันลมที่ใช้ก็คือประมาณ 8.7 เหมือนกันนะครับ 8.7 8.8 ประมาณนี้แรงดันลม แล้วก็น้ำหนักฟุตบอลก็ใกล้เคียงน้ำหนักฟุตบอลก็ใกล้เคียงกับบอลผู้ใหญ่เลย ก็คือประมาณ4ขีด ถึง4ขีดครึ่งประมาณ4ขีด 4.2 ขีดถึง 4.5 ขีดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบอร์3เนี่ย ถึงเบอร์5เนี่ย แรงอัดลมที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ อยู่ที่ 8.7 ขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ที่ความเข้มข้นของสนามแล้วก็สนามที่ใช้อะไรเงี้ยก็จะใช้แรงลมตั้งแต่ 8.7 psi ขึ้นไปครับ แต่ปกติถ้าปกติส่วนใหญ่ปกติแต่ผมซ้อมเนี่ยปกติส่วนใหญ่ผมจะอัดแรงลมไปที่ 10.5 psi ครับไม่เกิน 11 นะครับแรงดันลมก็จะพอดีแต่ถ้าจะเอาแบบ บอลแข็งแบบ หนักๆเลยอ่ะก็คือแบบยิงแล้วแบบ พุ่งแรงๆอะไรเงี้ยก็ประมาณ ไม่เกิน 12 psi ครับประมาณ 11 เต็มที่อ่ะ 11 11.3.5 psi ที่ใช้นะครับไม่เกินนี้เพราะว่ามันจะแข็งมากเลยยิ่งบอลรุ่นใหม่ๆเงี้ย ในเบอร์ 5 ถ้าเราสูบบอลแข็งเนี่ยมันก็จะ แข็งแบบ <laughs> ไปแล้วเจ็บอ่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบบอลรุ่นตัวท็อปที่แบบ Official Match Ball อย่างใน background ที่เห็นนะครับเนี่ยครับรุ่นอันนี้รุ่น Uniforia ครับ โอเค เบอร์ 1 เบอร์ 2เนี่ย เป็นบอลที่แบบ ก็คือไว้แบบ ฝึก skill อะความเร็วความว่องไวหรือว่าเอาไปใช้กับเด็กเล็กๆอะอันนั้นอะได้แต่ถ้าเราแบบอายุ ถ้าเราแบบโตแล้วอะไรเงี้ยเราจะเอาลูกบอลเบอร์ 1มาฝึกก็คือฝึก ที่ผมว่าฝึกก็คือแบบฝึกเดาะฝึกอะไรเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าบอล skill อะนะก็ได้นะก็คือเราจะรู้สึกแบบบอลเป็นลูกเล็กแล้วก็มันครองบอลได้ยากเงี้ยเพราะเท้าเราใหญ่ใช่ไหมครับก็คือมัน <laughs> ส่วนใหญ่บอลลูกเล็กๆอ่ะเราจะเห็นที่ร้านขายตามช็อป Adidas หรือช็อปแกนสปอร์ตอะไรเงี้ยเขาจะทำเป็นลวดลายสีสัน มันก็จะไว้เก็บสะสมได้อย่างตอนฟุตบอลโลกที่ผมไปมาอ่ะเขาก็จะขายแบบขายเป็นกระบะแล้วผมก็ซื้อแต่ลูกมันก็แพงก็ซื้อประมาณลูกละ400 300-400ครับซื้อมา 2-3 ลูกนะครับเอามาเล่นแล้วเราก็เก็บเป็นที่ระลึกได้เอาไป แขวนไว้ในรถหรือว่าเอาไปวางไว้ในตู้โชว์อะไรเงี้ยเราก็จะเก็บเป็นที่ระลึกได้เพราะบอลมันค่อนข้างที่จะสวยงามสำหรับบอล เบอร์ 1นะครับเขาก็จะเห็นก็จะส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าบอลมินินะครับ ส่วนบอลเบอร์2เนี่ย เช่นกันบอลเบอร์2ก็ บอลเบอร์2เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะครับนานๆทีถึงจะมีแบบแบรนด์ทำออกมานะครับน่าจะเป็น บอลที่ก็ เขาเรียกเอาไปสะสมหรือว่าเป็นบอลแบบไม่ได้เกรดการผลิตลูกบอลเนี่ยก็จะเป็นเกรดแบบ low ๆนะครับก็คือใช้แบบเป็นหนังเย็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่บอลเบอร์2เนี่ย ก็หลักการเดียวกับบอลเบอร์1ก็คือเอาไว้ใช้แบบฝึก skill นะครับฝึก skill การวางเท้าแปบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการเพื่อเพิ่มความแม่นยำไปเพราะว่าบอลลูกใหญ่ๆเนี่ยความแม่นยำมันจะง่ายกว่าใช่ไหมครับแต่พอเราไปฝึกบอลเบอร์2เนี่ย มันยากขึ้นแล้วเราก็ เพิ่มความยากขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น skill การแปบอลการรับบอลอะไรเงี้ยบอลเบอร์2ก็จะมีประโยชน์บอลเบอร์2ก็จะมีประโยชน์ในการฝึก skill เพื่อ ต่อคือมันจะเพิ่มทักษะ skill ครับก็บอลเบอร์2ก็เล่นได้ทุกช่วงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็น อายุ 3-5 ปีนะครับตอนหัดเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเล่น ไปแล้วก็เพื่อพอขยับขึ้นมาหน่อยก็ไปเล่นบอลเบอร์3นะครับอันนี้ก็คือ ลักษณะบอลเบอร์2นะครับเส้นรอบวงมันอยู่ที่ประมาณ 20-22 นิ้วนะครับ บอกไว้ก่อนก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะไปจริงจังวัดนะจริงๆไม่ซีเรียสหรอกเวลาไปซื้อเนี่ยเราก็จะเห็นมันแปะอยู่ข้างๆลูกบอลอยู่แล้วว่าเบอร์อะไรนะครับมันก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับขนาดลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็ สำหรับบอลแข่งเนี่ย ส่วนใหญ่ รายการแข่ง ระดับ U8 ก็เขาก็จะใช้ ก็คือย้อนกลับมาทีระดับแข่งขันสรุปก็คือระดับแข่งขันเนี่ยถ้าในระดับแข่งขันเขาก็จะใช้ ลูกฟุตบอล เบอร์3เบอร์4เบอร์5ลูกบอลเบอร์3ก็สำหรับ U5 U8 นะครับ ส่วนบอลเบอร์4ก็อยู่ที่ ไม่เกิน U12 นะครับแล้วก็ U12 ขึ้นไปก็จะใช้บอลเบอร์5นะครับเป็น Official Match Ball ของเกรดแต่ละประเทศนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือ อากาศ มีผล กับลูกฟุตบอลเวลาแข่งขันไหม อันนี้ต้องบอกว่ามีนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นกฎของฟีฟ่าเลยนะครับก็คืออันนี้เดี๋ยวผมต้องอ่านละต้องอ่านชี้ละ เขาบอกว่า ระบุว่าลูกฟุตบอล ผู้ตัดสินเนี่ย มักผู้ตัดสินต้องตรวจสอบลูกฟุตบอลก่อนเกมครับเพื่อตรวจสอบว่ามีมาตรฐานตามฟีฟ่านะครับซึ่งแรงดันลมเนี่ย ขึ้นอยู่กับความกดอากาศที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆนะครับก็คือแรงดันลมจะอยู่ที่ 8.5 ถึง 15.6.6 psi ประมาณนี้ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยแรงความกดอากาศเนี่ยบางประเทศเนี่ยอยู่เหนือความกดอากาศสูงเขาก็ต้องสูบบอลให้แข็งขึ้นใช่ไหมครับ FIFA Quality Pro ครับ มันจะมีสแตมป์อยู่ FIFA Quality Pro เป็นของแท้นะ ไม่ใช่บอล มันจะมีบางเว็บอ่ะ คือขายลูกบอลแล้วก็เอาตา FIFA สแตมป์ปลอมมาแปะ ก็คือแบบมันจะมีวิธีการเช็ค number ของตา FIFA อยู่ว่าเราเอา number นี้ไปเช็คในเว็บ FIFA แล้วเราก็จะเจอว่าลูกบอลรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อลูกบอลของปลอมมาเนี่ย แล้วเพจนั้นนะเขาโม้ว่าแบบ ลูกบอลมีตาฟีฟ่า ซึ่งพอผมบอกเหมือนแบบ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็บอกไปว่า ให้ซื้อแบบลูกบอลถ้าใครจะแบบอยากได้ลูกบอลแบบมีมาตรฐาน ที่เขาใช้แข่งกันอะไรเงี้ยก็ซื้อลูกบอลมีตาฟีฟ่าแล้วก็ไอเพจพวกนี้มันก็จะเอาตาฟีฟ่าเนี่ย <laughs> มาสแตมป์ลูกบอลเพื่อให้ดูเหมือนของแท้ไปอีก ซึ่งคราวนี้ในตัวฟีฟ่าตาฟีฟ่าเนี่ย มันก็มี run number อยู่ครับ run number ของยี่ห้อนั้นๆ run number ของรุ่นนั้นๆอยู่ครับ เวลาเราเอา number นั้นไปเช็คในเว็บฟีฟ่าเราก็จะรู้ว่าลูกบอลนั้นเป็นรุ่นไหน อย่างเช่นผมเอา run number ของ FIFA Quality Pro ลูกบอลของผมอะไปเช็คในเว็บฟีฟ่าสมมติรุ่นที่ผมซื้อมาเป็นรุ่น Uniforia ใช่ป่ะโอ้ยเช็คในฟีฟ่ามันก็ขึ้นแล้วเป็นรุ่น ลงทะเบียนเมื่อไหร่ หมดอายุเท่าไหร่ อย่างลูกบอลเดี๋ยว อันนี้ เนี่ยเห็นป่ะ number เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเห็นป่ะ มันเขียนว่า FIFA Quality Pro ซึ่งเราจะเอา number เนี้ยไปเช็คในเว็บ FIFA แล้วเราก็จะรู้ว่า ที่เขาลงทะเบียนไว้ก็คือเป็นลูกฟุตบอล Mountain รุ่น 5,000 ที่เขาลงทะเบียนกับ FIFA ไว้ ก็คือลูกฟุตบอลที่เป็น FIFA Quality Pro อ่ะ ก็จะลงทะเบียนกับ FIFA ไว้ อันนี้คือลูกฟุตบอลของแท้ที่ใช้นะครับ เนี่ยก็จะ run number ไม่ใช่ run number การผลิตเป็นลูกฟุตบอลนะ run number ตามเกรดที่ยี่ห้อนี้ไปลงทะเบียนกับ FIFA ไว้ว่า ยี่ห้อนี้นะรุ่น 5,000 เนี่ยผ่านมาตรฐานทั้ง 7 ข้อหรือ 8 ข้อของ FIFA ไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่คือลูกบอลตัวท็อปที่ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้จะมี 2 อย่างก็คือ FIFA Quality กับ FIFA Quality Pro Pro เนี่ยมาตรฐานจะสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันจะมีเรื่องการซึมอ่ะ การซึมการสูญเสียของลมอ่ะเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้คือมาตรฐานมันจะมีอีกข้อ 2 ข้อที่เพิ่มขึ้นมาจาก FIFA Quality นะครับ FIFA Quality ก็จะเป็นตัวรองอย่างเช่นตัว Unifor เดี๋ยวเอาตัว Uniforia ตัวรองให้ดู Uniforia ตัวรอง อ๋อนี่ อ่ะ อันนี้ Uniforia ตัวรองก็มีตาฟีฟ่าแต่เป็นฟีฟ่าคุณภาพ feeling ต่างกันมะลูกเนี้ย feeling สองลูกเนี้ยจะต่างกัน ตัวเนี้ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ยแหละ มันจะออกแข็งแข็ง แต่สายดีมากแต่เตะสายเนี่ยสายแบบ พุ่งดีมากเลยลู่ลมแบบลู่ลมมากเลยส่วนลูกนี้ก็ <laughs> โค้งดี เตะโค้งแบบถ้าเข้าจุดโค้งก็โค้งดี อ๋อ เท้าบางชอบสาย speed นะครับรุ่นอะไรครับก็ไอ Adidas X10 เอ้ยไม่ใช่ Adidas X Speed 4 ครับ X Speed 4 แล้วก็ Puma Ultra ใส่ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลืม Mizuno Morelia Neo Beta นะ Mizuno Morelia Neo Beta ถ้าเท้าบานแล้วชอบความสายสบายเป็นสาย speed ก็ Mizuno Morelia Neo Beta 3 Neo 3 Beta หรือว่ามี Mizuno Morelia Neo 3 ครับ ถามว่าซื้อที่ไหนก็ผม ก็ ร้าน Soccer Gate